สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับวันนี้แต่งตัวเป็น งานลอยกระทงสงกรานต์เลยเนาะใส่เสื้อ มันเป็นธรรมดานะฮะเพราะว่าเวลามาอัดคลิปก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างนะครับผมแต่ก็อย่าลืมนะฮะผมอัดมาไม่รู้กี่โอ้โหไม่รู้กี่คลิปแล้วเนาะเสื้อผ้ามันก็ วนไปซ้ำมาแต่เรื่องราวมันก็อาจจะไม่วนนะครับไม่ซ้ำนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าไปใส่ใจกับการแต่งตัวเลยนะฮะแต่ว่ายังไงก็สิ่งที่สำคัญผมก็ต้องใส่เสื้อผ้าหรือแต่งตัวให้เกียรติ FC นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านทั่วโลกทั่วประเทศนะครับที่เข้ามากด Subscribe กดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมในเรื่องราวต่างๆนะของน้องต้นข้าวนะครับ แต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนี่นะครับไม่ได้เกี่ยวนะพูดไปเรื่อยเปื่อยเลยนะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ การ ร้องเพลงเสร็จแล้วลงเวทีแล้วของน้องต้นข้าวนะครับผม ว่า เป็นอย่างไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม อันดับแรกเลยที่สำคัญเลยนะครับหลังจากที่น้องต้นข้าวแสดงเสร็จร้องเพลงเสร็จเพลงสุดท้ายนะก่อนจะเดินลงสู่เวทีเนาะ แฟนคลับ FC พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ไปยืนรออยู่ข้างเวทีข้างบันไดนั้นไม่รู้ว่าเป็นกี่คนกี่ร้อยกี่พันนะครับมหาศาลขนาดไหนเนาะ ก็มารอถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะครับเป็นธรรมดานะครับ ผมไม่รู้ว่า สมัยเมื่ออดีตเนาะมันไม่มีกล้องขนาดแบบเหมือนปัจจุบันมันมีโทรศัพท์นะครับซึ่งถ่ายรูปได้เมื่ออดีตมันเป็นกล้องถ่ายรูปโดยตรงนะครับย้อนไปสัก20 ปีที่แล้ว 20-30 ปีก่อนนะมันเป็นกล้องถ่ายรูปที่ถ่ายเสร็จแล้วก็ต้องไปล้างเป็นฟิล์มแล้วก็ คือย้อนไป 20-30 ปียังพอ หลายๆท่านยังพอจะซื้อกล้องถ่ายรูปได้นะครับแต่ถ้าย้อนไปกว่านั้นอีกนะทุกคนคิดดูดินะครับอยากจะได้ภาพนักร้อง แต่ละ คนแต่ละรูปแต่ละ ที่นำมาถ่ายเนี่ยมันโอ้โหมันผมว่ามันน้อยคนนะที่จะมีกล้องถ่ายรูปนะมันไม่ใช่ถูกๆนะทุกคนนะครับกล้องถ่ายรูปสมัยก่อนนะ นะครับปัจจุบันมาเนี่ยนะครับมันมีกล้องถ่ายรูปมีโทรศัพท์ นะครับ สารพัดทุกยี่ห้อทุกรุ่นนั่นแหละนะครับถ่ายรูปนะครับมันก็เลยเกิดการปรากฏการณ์ที่แบบ โอ้โหเราก็ไม่เคยเห็นเนาะ นะครับแบบที่ว่าคนมารอถ่ายรูปข้างล่างเนี่ยหลังเวทีเนี่ยนะครับ แล้วต้องเข้าแถวนะบางทีทุกคนนะครับที่สำคัญเลยเนาะ ถ้าน้องไม่ได้มี ที่อื่นต่องานอื่นต่อหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็จะ มีเวลาถ่ายรูปกับ FC พ่อแม่พี่น้องที่มาชมนะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะทุกคน แต่ถ้าน้องมีงานอื่นนะน้องก็จะจำกัดเวลาโดย มีเวลากับการถ่ายรูปนะครับอันนี้ผมเข้าใจนะครับเข้าใจศิลปินนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้ถ่ายบางท่านอาจจะไม่ทันบางท่านอาจจะเข้าไม่ถึงนะฮะอันนี้เข้าใจนะฮะว่าผมนี้รู้เลยเพราะว่าผมเนี่ยอยู่หลังเวที เหตุการณ์แบบนี้ผมเคยเจอมาบ่อยๆไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะน้องต้นข้าวอย่างเดียวเนาะมีนักร้องหลายๆท่านหลายๆคนที่แฟนคลับแฟนเพลงชื่นชอบนะครับเป็น FC ประจำขาประจำนะครับหรือไม่จำเป็นต้องประจำก็ได้นะครับใครเห็นใครก็อยากถ่ายทั้งหมดแหละเนาะคนดังอ่ะเป็นธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นตลกดังหรือว่าเป็นนักร้องดังใครก็แล้วแต่นะครับ เห็นไหมน้องต้นข้าวนี่ก็ทำให้เห็นแล้วว่า ยุคนี้สมัยนี้นะครับกับการมารอถ่ายรูปนะครับข้างเวทีนี่ขนาด ทุกคนอย่าลืมนะ ถ่ายรูปด้านหน้าเวที ก็ยังมีถ่ายตั้งเยอะแยะใช่ไหมนะบางทีน้องร้องอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะถ่ายได้อาจจะถ่ายโดยตรงน้องไปเงี้ยหรืออาจจะเป็นเซลฟี่แบบถ่ายตัวเองแล้วให้ นะครับน้องอยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนมันหลากหลาย หลากหลายรูปแบบในการถ่ายรูปนะครับอันนี้ถ่ายด้านหน้าเวทีแล้วนะครับสำหรับ FC ที่อยู่ที่เข้าถึงนะทุกคนนะครับที่คืออยู่บริเวณด้านหน้าเวทีที่ใกล้หรือเข้าถึงอะนะหลังจากที่ เลยไปแล้วมันอาจจะไม่ถึงเนี่ยก็ต้องใช้ซูมโทรศัพท์ คุณภาพโทรศัพท์ถ่ายรูปซูมได้เงี้ยนะครับหรือไม่ก็กล้องอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> แล้ว ที่สำคัญเลยนะอึดมากนะครับแฟนเพลง FC ที่เข้าไปชมไปดูตัวจริงน้องต้นข้าวไปดูคอนเสิร์ตนะครับ แล้วมารอน้องจนจบการแสดงนะมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะรอจนเลิกนะครับ FC ท่านใดที่เคยรอจนเลิกนะครับ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับให้ FC ท่านอื่นได้เห็นหน่อยนะครับ ว่า FC ท่านนั้นท่านนั้นท่านนี้นะฮะอยู่จนเลิกอยู่จนได้ถ่ายรูปด้วยนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมเราก็จะได้ บางทีคนดูคลิปเนี่ยบางคนนะไม่ได้ดูเนื้อหาคลิปก็มีนะบางคนชอบไปดูคอมเมนต์นะครับ ดูคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับก็อย่าว่ากันเลยเนาะหลายๆคนนะครับหลากหลายเรื่องราวนะครับ มนุษย์เรามี ต้องไม่รู้กี่สิบล้านคนเนาะอยู่ในประเทศนี้นะครับ เวลาเราพูดถึงใครชื่นชอบใครหรือเราทำ คลิปเกี่ยวกับน้องต้นข้าวอย่างเงี้ยนะครับผู้ชม FC ที่เขาชื่นชอบนะครับ เขาก็จะมาดูนะครับ FC ที่รักน้องต้นข้าวนะครับชื่นชอบชื่นชมผลงานเพลงกับการร้องเพลงน้องน้องเก่งนะครับเขาก็จะมาชมผมนะครับหรือชมช่องอื่นๆนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ไม่ได้ชอบต้นข้าวนะครับไม่ได้ชอบคนนั้นไม่ได้ชอบคนนี้นะหรืออาจจะชอบคนนี้ชอบคนนั้นก็นะครับก็ไอ้ตรงนั้นอย่าไปใส่ใจเนาะ เอางี้ดีกว่านะครับ ท่านไม่ได้ชอบต้นข้าวท่านไม่ได้ชอบไรอันท่านไม่ได้ชอบอนันต์ไม้ทองคำท่านไม่ได้ชอบ น้องคนนั้นน้องคนนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ได้มีใครว่าเนาะนะครับเอาคนที่เขาชอบจริงๆเขามาดูเงี้ยนะครับ ขนาดนั่งดูผมชมผมเนี่ยนะครับคนยังดูนะครับเยอะแยะเท่าไหร่นะครับผมเคยทำสถิตินะครับเรื่องการชมคลิปกับช่องผมคนติดตามแค่ไม่เท่าไหร่เองนะแค่หลักหมื่นตอนนั้นยังไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำไปนะครับคนดูยอดวิวนะครับบวกไปไม่รู้อีกกี่สิบเท่านะคนดูยอดวิวเป็นแสนๆนะครับ จากตอนนั้นคนติดตามแค่ 5-6 พันคนเงี้ยนะครับ นั่นแหละเขาเรียกว่า FC ที่ชื่นชอบนะครับชื่นชอบชื่นชมน้องต้นข้าวนะ ไม่ชอบผมก็ไม่เป็นไรนะชอบน้องต้นข้าวนะครับก็ว่ากันไปนะบางคนก็ชอบผมด้วยนะชอบน้องต้นข้าวด้วยนะก็ว่ากันไปนะ บางคน ไม่ได้สนใจ แต่ว่าเข้ามาดูเงี้ยนั่นก็ว่ากันไปนะครับแต่ยังไงเนาะนั่นแหละเขาเรียกว่าคนชื่นชอบก็รอชมนะครับทั้งคลิปนะทั้งดูคลิปทั้งที่ไม่ได้เห็นต้นข้าวนะเห็นแค่ผมเนี่ยนะนั่งพูดคุยเนี่ยนะครับก็ยังมานั่งก็ยังเข้ามาชมนะครับเข้ามาดูนั่นหมายความว่าคนที่เขารักน้องต้นข้าวชอบน้องต้นข้าวจริงๆนะ เนี่ยเห็นไหมเวลาไปชมคอนเสิร์ตไปดูสดๆน้องต้นข้าวนะครับคนที่มายืนรอนะครับรอดูตั้งแต่ต้นหยุดจนจบรอดูจนถ่ายรูปมารอถ่ายรูปเข้าแถวเข้าคิวนะครับ บางคนก็มาทั้งครอบครัวบางคนก็พาลูกพาหลาน พา ครอบครัวหรือเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับมาดูแล้วก็มาขอถ่ายรูปน้องหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ กับการ ถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของบางคนเนาะบางท่านก็อาจจะแบบว่า สะเงาะสะแงะหรือว่าอาจจะ ตึงๆมึนๆนะครับเครื่องดื่มไปแล้วอะไรแล้วก็นะครับก็ต้องดูด้วยนะเพราะว่าเขาจะมี เจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลเพื่อความปลอดภัยเนาะเพราะคนมันหลากหลายนะทุกคนนะครับเราก็ไม่ใช่ว่าจะเอาอกเอาใจได้ทุกคนเนาะเป็นธรรมดาศิลปินนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอกับตัวเองนะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนที่ว่าโอ้เจอบอยซังแล้วขอถ่ายรูปนั่นนี่นะก็มีนะครับก็มีแต่มันน้อยนะครับมันไม่ได้วุ่นวายนะครับเหมือนน้องต้นข้าวนะครับน้องต้นข้าวคนมารอถ่ายรูปมันไม่รู้เท่าไหร่เนาะไอของเรามันแหมคนสองคนเราก็ดีใจแล้วนะครับไปแต่ละงานเนาะ มีคนมาขอถ่ายรูปเผลอๆไม่มีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้จักเราไงนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งผมบอยซังชวนยิ้มดังขึ้นมาเงี้ยนะครับ ไม่ต้องดังขนาดน้องต้นข้าวหรอกนะครับดังในระดับหนึ่งอ่ะ คนพอรู้จักนะครับ ระดับ หนึ่งนะ ของประเทศเนี่ยมันก็อาจจะมีคนมาขอถ่ายรูปแบบน้องต้นข้าวก็ได้นะทุกคนนะครับของพวกนี้มันก็ไม่ได้แน่นอนนะ ก็เพราะฉะนั้นการที่มารอน้องมารอต้นข้าวลงจากเวทีแล้วถ่ายรูปนะมันคุ้มค่าต่อการรอคอยนะ อันนี้ผมพูดในเฉพาะคนที่ได้ถ่าย เนาะบางทีบางคนก็ไม่ได้ถ่ายนะอันนี้ผมเข้าใจนะ บางครั้งนะครับ คือเข้ามันเยอะไปหรือเวลาน้องไม่พอไม่ทันเงี้ยน้องอาจจะขึ้นรถเพื่อจะไปแสดงที่อื่นต่ออะไรเงี้ยมันก็มีนะอันนี้ต้องเข้าใจนะเข้าใจ นักร้องด้วยเข้าใจศิลปินด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมองว่าโอ้ยไม่ให้ถ่ายรูปเลยอะไรไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อย่าลืมนะท่านผู้ชมที่เข้ามาชม ตามงานต่างๆท่านก็เคยชมนักร้องหลายๆท่านนักร้องท่านอื่นเนาะท่านก็น่าจะรู้นะบางทีอยากไปขอถ่ายรูปบางคนเขาก็รีบไปที่อื่นบางคนก็ไม่ได้รีบแต่ว่า มันก็จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เท่าที่ผมเห็นน้องต้นข้าวนะ แต่ผมก็จะเอ่ยกล่าวถึงไปถึง พี่นางสิริพรอำไพพงษ์ทุกครั้งนะถ้าเกิด ในมุมที่ของผมเจอและสัมผัสมาด้วยตัวเองยืนอยู่ตรงนั้นด้วยตัวเองนะครับโดยการที่เป็นศิลปิน เป็นนักแสดงเป็นตลกที่คอยประกบพี่นางในช่วงนั้นนะครับลงจากเวทีแล้วนะครับแฟนคลับ FC นะครับขนาดตามไปประจำนะ ตรงนั้นนะครับ ก็มารอพี่นางอยู่ข้างเวทีหรือหลังเวทีเพื่อจะมาขอถ่ายรูปนะครับส่วนที่บางท่านอาจจะไม่ได้รอถ่ายรูปชมเสร็จก็กลับเดินทางกลับนั่นก็เป็นอีกบริบทหนึ่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ชอบ ดูนะชอบน้องต้นข้าวรักน้องต้นข้าวก็บางทีก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องไปยืนรอถ่ายรูปก็มีนะบางคนอาจจะถ่ายหน้าเวทีแล้วอะไรแล้วเนาะด้วยความที่คนมันเยอะบางทีมันเป็นร้อยๆเป็นพันๆคนเงี้ยทุกคนมันบางทีไม่ต้องถึงพันหรอกมันเยอะไปนะที่ผมพูดถึงเนี่ยเอาแค่ไปหลักร้อยเนี่ยมันก็เยอะแล้วเนาะ กว่าจะได้ถ่ายเสร็จถ่ายรูปกับน้องเสร็จเงี้ยน้องก็จะเดินทางต่อเงี้ยนะครับหรืออาจจะไปพักผ่อนนะครับ เหนื่อยนะครับ เข้าใจนะครับเข้าใจ บริบทของนักร้องแต่ละท่านนะครับอย่างที่ผมก็เคยกล่าวไปนะว่า ยุ้ยยันเยอะเนี่ยแก อยู่นะครับใช้ชีวิตกับรถกับโรงเรียนเนี่ยเป็นหลักเลยเนาะสมัยนั้นก็เนี่ยยุ้ยยันเยอะนี่แกก็ไม่ธรรมดานะยุคนั้นสมัยนั้นก็แฟนเพลง FC ติดตามจนหูนะครับก็อารมณ์คล้ายๆจะต้องพักผ่อนบ้างนะบางทีเขาก็เครียด ความไหนจะเรื่องการจำบทเพลงนู่นนี่นั่นนะเรื่องราวต่างๆนะการเดินทางนะมันหลายรูปแบบเนาะ ก็เหมือนกันก็น้องต้นข้าวนั่นแหละเวลาไปทำการแสดงที่ไหนเนี่ยแฟนๆ FC รอชมรอติดตามกันเยอะแยะมากมายนะมานั่งรอกันรอเพื่อจะถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้นะครับคุยกันเรื่องของการ รอถ่ายรูปน้องต้นข้าวหลังจากที่น้องต้นข้าวทำการแสดงเสร็จแล้วเนาะเป็นภาพที่ ไม่ค่อยได้เห็นกัน บ่อยๆครั้งนะครับ ที่เราจะเห็นแบบคนที่มามุงนะครับมารอถ่ายรูปเนี่ยนะครับหลายพื้นที่นะครับเกิด เรื่องราว แบบนี้หลายพื้นที่เนาะที่ เราก็บางคนก็ไม่ได้เคยเห็นแบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะครับเป็นที่น่ายินดีนะครับกับนักร้อง น้องคนหนึ่งนะเด็กคนหนึ่งที่ มีความสามารถนะครับกับการร้องเพลงแล้วทำให้แฟน FC พ่อแม่พี่น้องนะทั่วประเทศนะ รักใคร่แล้วก็เอ็นดูนะครับ กับการ ที่น้อง มีชื่อเสียงขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม นะเดี๋ยว แบตเตอรี่ยังอยู่นะผมก็ใช้กล้องเนาะไม่ได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายถ้าโทรศัพท์ถ่ายมันจะมีเรื่องเขาเรียกอะไรโชว์แบตเตอรี่นะอันนี้ใช้กล้อง GoPro นะฮะ บางทีหน้าจอมันดับไปนะครับ <coughs> อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะบางเรื่องบาง หัวข้อก็ ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ บางหัวข้อก็อาจจะใช้เวลานานนะ ฟังกันเพลินๆนะครับสำหรับ FC ที่ชื่นชอบบอยซังนะครับ ชื่นชอบน้องต้นข้าวนะฮะก็ฝากไว้ทุกๆคลิปนะครับ ผมก็ หลากหลายเรื่องราวนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ